สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะฮะก็เป็น EP ที่ 2 ของผมแล้วนะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดนครนายกนะครับ จะไปกางเต็นท์นะฮะ ก็จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาพูดก็คือ ก็อยากจะขอบคุณหลาย ๆ คนนะครับ ที่เข้ามาช่วยกดติดตามกด Subscribe ผมก็จะพยายามตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะ ก็ยังไงทุกคนช่วยติดตามผมด้วยนะอย่าลืม ขอร้อง เดี๋ยว ผมจะไปขอพรให้ทุกคนแล้วกันนะครับว่าขอให้ทุกคนถูกหวย ถูกทุกคนก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้าใครถูกนะเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นเขา10 รอบให้เลย ผมเดินทางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่จังหวัดนครนายก นี่เราจะพา <laughs> ก่อนอื่นเราจะไปเที่ยวนะเราก็มาขอพรจากหลวงพ่อก่อนนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นพระคู่วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด ต้องซื้อเป็นชุดใช่ไหมฮะ อันนี้ถามเฉยเราไหว้มือเปล่าได้ไหม อ๋อไม่ซื้อก็ได้ อ๋อแล้วแต่จะเอาไม่เอา ตามนั้นทุกคนซื้อได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่เราซื้อนะไหนๆเรามาแล้ว วันนี้มาเที่ยวเหรอครับคุณป้าหรือมาไหว้พระ อ๋อ ก็เลยแวะมาเที่ยวไหว้พระ
นั่งพี่ คนละ30 บาทจ้า หยิบได้เลยครับผมกล้วยน้ำแดงหยิบน้ำแดงได้เลยยายธูปเทียนหยิบได้เลยจ้า ป่าช้าเรือนทองบูชาธูปเทียนทองนะครับสอดครับผม
ก็โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการสักการะหลวงพ่อปากแดงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขอให้ทุกคนรอบตัวมีความสุขก็แค่นั้นแหละนะครับนะสถานที่ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยว ทานน้ำตกในจังหวัดนครนายกนะครับว่า มันจะมีที่ไหนสวยๆกันบ้างนะครับผมอยากจะไปลองดูว่ามันจะมีสถานที่ลับที่ไหนบ้างจริงๆมันอาจจะไม่ลับสำหรับทุกคนหรอกมันลับสำหรับผมแล้วผมไม่เคยมาใช่ไหมไปแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่สิ
บ๊ายบายดิ น้องน่ารักน้องน่ารักมากเลยอยากมีลูกสาวโอเคเดี๋ยวเราไปที่น้ำตกกันทุกคน ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อน ด่านเขื่อนขุนด่านนะครับหรือเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่นี่เขาเปิดให้เข้าฟรีนะไม่ได้คิดตังค์นะครับก็ แล้วก็สามารถมานั่งทานข้าวได้นั่งแล้วก็มาเล่นน้ำได้มาถ่ายรูปได้นะก็เดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศกัน รู้สึกแม่งได้ว่ะ รู้สึกว่าร้อนนะใช่แล้ว ผมว่าที่นี่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะทุกคน ก็ให้ดูประมาณนี้ ครับโอเคไปละทุกคน ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านชลประการหรือเปล่า ใช่ไหมวะเขาอ่านว่ากันไหม นี่ไงนี่ไง <laughs> ไม่ใช่ชนไม่ใช่ชนเขื่อน อ่านยังอ่านผิดเลยเขื่อนขุนด่านปราการชลไม่ใช่ชลประการนะครับนะ ก็นี่นะเขาบอกว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ขนาดนั้นเชียร์ <laughs> ยาวที่สุดในโลกเลยวะแต่นี้ก็จะเป็นสะพานคอนกรีตเดี๋ยวเราจะเดินไปแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอทำใจแป๊บไม่ได้เอาร่มมาวะถ้าใครจะมานะแนะนำเลยนะเอาร่มมาถ้าอยากเดินไปถ่ายรูปอะคือผมก็ไม่รู้ผมจะถ่ายรูปอะไรอะแต่ก็อยากจะไปถ่ายเก็บไว้ โอเคทุกคนก็ประมาณนั้นนะก็เขาจะมีรถกอล์ฟให้เช่าก็ชั่วโมงละ300นะครับชั่วโมงละ300ก็คือไม่มีครึ่งชั่วโมงเลยนะชั่วโมงละ300เลยแหละนะฮะถ้ามาหลายๆคนเอาเหมาพอได้อยู่ <laughs> ผมมาคนเดียววะไม่ไหว ไม่ค่อยมีตังค์นะช่วงนี้ฮะก็อะไรประหยัดได้ประหยัดครับเดินก่อนเดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวเราพาเดินไปดูเรามีความมานะพอนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันสวยไหม
ทางการเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ พวกหนูก็เป็นตัวแทนนักเรียนมาเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่
เขามีรถแบบไปหลายๆคนด้วยนะ <laughs> โง่ชิบหายเลยว่ะกูเดินมาทำไมวะเนี่ยร้อนชิบหาย โอเคก็จะประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ถ้าใครมาแล้วก็ขี้เกียจเดินอยากไปถ่ายวิวทิวทัศน์ด้านหลังข้างหลังรู้เนี่ยก็นั่งรถไอ้ที่ว่ามันไปรถโดยสารที่มันไปกันเยอะๆนะครับไม่ต้องไปเหมารถกอล์ฟ เนาะเพราะรถกอล์ฟมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับ รถกอล์ฟก็จะประมาณแบบนี้นะมาน่ารักน่ารักกันสองคน นี่เป็นไงทุกคน ร้อนเหี้ยเลย ไม่ไหวอยู่แล้ว โอ้ แนะนำนะมาหลายๆคนแล้วไปนั่งรถกอล์ฟ
ทำไปกี่วัน2-3 วันตกนี่แหละ
อ๋อโอเคหนูขายกาแฟอยู่นี่เหรอหรืออะไรอ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะจ้าจ้าจ้าขอบคุณสำหรับข้อมูล <laughs> โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลจากน้องนะก็ได้จากน้องร้านกาแฟเขาก็บอกว่า ถ้ามาหน้าเนี่ยถ้านั่งเรือเข้าไปเที่ยวมันไม่ได้ว้าวอ่ะมันก็คือเหมือนเราไป นั่งเรือชมแบบ ชมโขดหินด้านข้างแบบนั้นนะคือนั่งเรือแล้วก็ชมธรรมชาติธรรมดาธรรมดามันไม่ได้รู้สึกว้าวแต่เขาบอกว่าถ้ามาหน้าน้ำหน้าช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำตกไหลมันก็จะดูสวยอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้ผมตัดสินใจได้นะว่าไม่ไป <laughs> เอาไว้รอบหน้ามาแก้ตัวโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปหาลานกลางเต็นท์ข้างล่างกันดีกว่า โอ้ร้อนตีน โอ้โห โอ้ยร้อนเท้า ร้อนเท้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยร้อนเท้า โอ้ย น้ำเย็นมากเลย แต่คือตะกี้ร้อนตีนมาก อ่ะจ้าเดินมาเลยจ้ะ ไม่รู้ดิผมเล่นทุกที่มีน้ำที่ไหนเล่นหมดอะ น้ำลึกไหมครับ ลึกไหมอันนี้ลึก น้ำมันใสนะ เย็นว่ เย็นมากเลยทุกคน แต่สาหร่ายมันเยอะว่ะ แหย่งตีน โอเคเดี๋ยวมาดำน้ำแข่งกันนะแล้วมาดูว่าใครดำน้ำกว่ากันโอเคป่ะ มา หนึ่งสองสาม แพ้เด็กเหรอวะ แพ้ได้ไงวะ เฮ้ยปอดเล็กเหรอวะเนี่ยเป็นโควิดเหรอวะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาท้าเด็กดำน้ำเราไม่ยอมแพ้นายหรอกเมื่อกี้เราแพ้นายไป นายชื่ออะไรนายชื่ออะไร ลุยเหรอลุยใช่ไหมอ๋อพี่ชื่อโอนะไม่ใช่พี่แล้วแหละ น่าจะเรียกลุงได้เลยแหละ เดี๋ยวมาดำน้ำแข่งกันนะ หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ไหววะ ไอ้เหี้ยปอดกูน้อยจังวะ เป็นโควิดแล้วแหละ ก็ฝากทุกคนด้วย เดี๋ยวเพื่อน เป็นเพื่อนกันไงเราเป็นเพื่อนกันไง ขยับเลย รถรุ่นเลย โอเคงั้นเดี๋ยว เราไปหาที่กางเต็นท์กันต่อนะทุกคนบ๊ายบาย ก็โอเคก็ตามนั้นทุกคนก็มาเห็นกันอีกทีก็มืดเลยนะก็พอดีหาลานกางเต็นท์แหละแต่ว่าด้วยว่าวันนี้ยังเป็นวันอาทิตย์นะเนาะ แล้วก็น่าจะมีคนคิดเหมือนกันก็คือ ลาวันจันทร์มันเลยทำให้ ก็ยังมีคนเยอะอยู่ครับในหลายๆที่ที่เป็น ลานแคมปิ้งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เลย มาแถวๆโซนสวนลุงเล็กแหละประมาณนั้นนะครับชื่อว่า Apo Camp Apo ชื่อว่า Apo Camp แต่ตอนนี้มันมืดนะคงจะมองไม่เห็นอะไรนะ ก็มีกลุ่มที่เขากางเต็นท์อยู่ตรงนู้นกลุ่มหนึ่งนะครับก็ประมาณ4คนนะเห็นเขาว่ามา4คน แล้วก็ที่เหลือก็ผมคนเดียวนะกินทั้งโซน โอเคก็ ที่นี่ก็ค่ากางเต็นท์ก็250 บาทนะครับ ก็ค่าเช่าพัดลม ปลั๊กเปิร์กอะไรถ้าไม่ได้เอามาก็ <laughs> อย่างละ50อะนะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำโอเคห้องอาบน้ำน่ารักนะผมว่า <laughs> ห้องอาบน้ำน่ารักเลยแหละ โอเค งั้นก็เดี๋ยว ผมไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว หาอะไรกินนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะนอนละก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้จะพาไปไหนต่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน ก็เมื่อวานนะที่ออกจากเขื่อนขุนด่านแล้วก็จะหาที่กางเต็นท์ก็ ไปหาก็ มาได้ที่นี่ตอนมืดแล้วนะครับก็ไม่สามารถให้เห็นบรรยากาศตอนเย็นได้นะก็ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ โดยรอบอีกทีแล้วกันว่าโอเคไหมก็ โอเค ก็ในส่วนของ Apo นะครับก็จะมีน้ำเอาว่าน้ำจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าแม่น้ำสายเนี้ยมันมาจากบ่อตกไฟนะครับมันธรรมชาติมันไม่ได้เหมือนทางฝั่งของ ไอ้เส้นของขุนด่านใช่ไหมเพราะขุนด่านนี่มันเกิดจากการปล่อยน้ำใช่ไหมครับถ้ามันปล่อยน้ำน้ำมันก็จะเยอะเนี่ยโอเค คนว่าแปลกนะ เราชอบธรรมชาตินะ เราเห็นธรรมชาติเรารู้สึกว่าเราชอบกันนะ แต่ทำไมเวลาเรามาเที่ยวแล้วเราถึงทำลายธรรมชาติกันวะเนี่ย ฝากเพื่อนๆที่ ไปเที่ยวนะครับก็ เก็บธรรมชาติไว้ให้ลูกหลานดูบ้างนะครับ มาได้ไหมลูก ลูกก็เหยียบน้ำเลยลูกเอ้ย ก็ตอนนี้เราจะออกจาก Apo Camp นะครับ ก็ นี่ครับรถที่นำพาเรามานะครับ ก็เป็น Yamaha Aerox นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Yamaha ด้วยนะฮะที่ ไม่ได้ให้สปอนเซอร์ผมหรอก <laughs> คือต้องขอบคุณที่ทำรถ ที่ว่า CC กำลังดีครับ CC ตัวนี้ CC 155 CC นะครับ ก็สามารถขับทางไกลได้ประมาณนึงนะครับ จริงๆก็ไปได้ไกลเลยขนาด 100 CC เขายังขับมันถึงเชียงใหม่เลย ก็แต่ว่าสมรรถนะมันก็ทำให้เราสามารถเดินทางได้แบบไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับ ก็พออัตราเร่งก็พอใช้อัตราเร่งก็ดี แล้วก็การกินน้ำมันก็ อยู่ในระดับโอเค อยู่ในระดับที่น้ำมันสมัยนี้โคตรแพงอะไรประมาณนี้นะ ก็ทริปนี้ผมเดินทางท่องเที่ยว1วันเต็มๆเนี่ยน้ำมันยังไม่หมดเลยนะ ใช้ไปประมาณ100 140 บาทประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมขับเยอะนะ น่าจะตกเกือบ100 600 170 160 โลครับ ก็ประมาณอยู่ก็ตกลิตรละบาทตกประมาณ เขาเรียกลิตรละบาทปะวะ เอ้ยกิโลละลิตร เอ้ย ตกกิโลละบาทตกกิโลละบาท โอ้มวยหมดละ นั่นก็รถจะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสายทัวริงที่ไหนเจอผมก็ทักทายได้นะ ก็ลุงชราชราคนนี้นะครับ ก็อายุ 37 ปีแล้วนะครับ ก็ แต่ก็ชอบหมู่ก็ชอบ แต่ว่าก็ต้องดูว่ามันไม่อึกกระทึกกันจนเกินไปนะ ไม่ใช่ไปกัน100 กว่าคันนะอันนี้ก็ไม่เอา <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปไหนก็เดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเล่นน้ำตกที่มันสวยๆ ทานน้ำตกที่มันแบบ เดี๋ยวเราจะพาไปทานน้ำตกสายที่มันออกมาจากทางเขื่อนขุนด่านนะครับนะ เดี๋ยวจะไปไหนไปติดตามกัน